You, ลุงตู่ We miss you. If you could come back, that would be very good.
คุณผู้ชมคะเชื่อว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้คุณผู้ชมใจฟูอย่างแน่นอนค่ะสำหรับสาวต้องตานะคะ เธอก็เป็นอีกหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ ที่ออกมาอัดคลิปนะคะ ชื่นชมลุงตู่และเธอนั้นก็เป็น เอฟ ซี ลุงตู่ตัวยงเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม เธอยังเคยพูดนะคะว่าหวังว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเธอจะได้เจอลุงตู่ตัวเป็นๆเสียทีนะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะสาวต้องตาเขาได้โพสต์คลิปลูกสาวค่ะ น้องบุ้งกี๋นะคะ ซึ่งน้องบุ้งกี๋เนี่ยพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกรักลุงตู่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าชื่นใจเอามากๆ น้องบุ้งกี๋จะบอกรักลุงตู่ สปีคอิงลิชรัวๆ เป็นภาษาอังกฤษอย่างไรบ้างนั้นจะน่ารักขนาดไหนไปชมจากคลิปพร้อมกันเลยค่ะ ที่ผ่านๆมาเราจะเห็นสาวต้องตาออกมาอัดคลิปชื่นชมลุงตู่อยู่เสมอ และเป็นกำลังใจให้ลุงตู่มาโดยตลอดค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่มีใครมาใส่ร้ายลุงตู่ สาวต้องตาก็จะออกมาปกป้องลุงตู่และพูดในสิ่งที่ถูกต้องให้คนที่ยังเข้าใจลุงตู่ผิดได้เข้าใจเสียใหม่นะคะ และในวันนี้ค่ะสาวต้องตาได้โพสต์คลิปนะคะ ลูกสาวนะคะ นั่นก็คือน้องบุ้งกี๋ค่ะ น้องพูดกับคุณแม่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ หลังจากคุณแม่ถามน้องบอกว่าทำไมเขาถึงรักลุงตู่ บอกเลยว่าทำ เอฟ ซี ลุงตู่หลายคนถึงกับใจฟูเลยนะคะ เมื่อได้ฟังน้องบุ้งกี๋พูดออกมาจากใจว่าเขารักลุงตู่ขนาดไหน โดยสาวต้องตาได้ถามลูกสาวว่าคิดถึงลุงตู่ไหม ซึ่งน้องก็ตอบเป็นภาษาอังกฤษว่าเขารู้สึกคิดถึงลุงตู่มากจริงๆ
If a good example of a prime minister that I want, it must be him, ลุงตู่ Yes, I really miss him. I love him because he's a good prime minister. He he's very smart and he doesn't lie. He doesn't do bad things like others. And he doesn't do all these things for himself. He does these for Thai people. He doesn't, he's not selfish. He just love all the Thai people and do all the things for Thai people. If a good example of a prime minister that I want, it must be him, ลุงตู่ Yes.
<laughs>
Good example for the next, next prime minister.
Oh, I agree, and I love him too.
Love you, ลุงตู่ We miss you. If you could come back, that would be very good.
<laughs>
And also, uh, please take care of your health. Bye bye.
Oh, my mom is the number one fan. Super, super, duper, ultra number one fan of ลุงตู่, and she wants to meet you one day.
How, how about you?
I want to as well. It would be an honor to meet you.
<laughs> We miss you ลุงตู่ <laughs> บุ้งกี๋ love ลุงตู่ too.
ได้ฟังแล้วก็รู้สึกชื่นใจเอามากๆเลยนะคะ น้องบุ้งกี๋น่ารักแล้วก็ฉลาดมากๆเลยนะคะ ตอบคำถามคุณแม่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ แต่ว่าเมื่อจับใจความได้แล้วเนี่ยน้องเป็นคนที่มีความคิดนะคะ ตอบออกมาจากหัวใจที่แท้จริงเลยว่าเหตุใดทำไมเธอถึงรักลุงตู่ เธอบรรยายสรรพคุณของลุงตู่ได้ครบถ้วนจริงๆค่ะ ว่าลุงตู่นั้นเป็นนายกที่ดีที่สุดนะคะ นายกคนต่อๆไปเนี่ยควรจะเอาแบบอย่าง เพราะลุงตู่เนี่ยทำเพื่อประชาชนจริงๆค่ะและสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดตามข่าวสารดีๆรอบวันแบบนี้ ก็กลับมาติดตามกันได้ใหม่กับทางทีมข่าว STALKER ค่ะ